สวรรค์ของหลายๆคนคือการได้ออกไปเที่ยวนอกบ้าน แต่กับแอมแปร์เนี่ยนะ แค่ได้นอนก็ฟินแล้วแล้ว อืม สวรรค์ คือเดี๋ยวนะ ปรับ mood สวรรค์อีกได้ปะ อุ้ยดี ปรับอีก โอเค อันนี้ผ่านค่ะ เติมความธรรมชาติสักนิดเข้าได้กับทุกดีไซน์ แฮ่ก็บอกแล้วไง แอมแปร์ออกแบบสวรรค์ได้เองจ้า หืม สวรรค์จากการนอนแนบชิดธรรมชาติ แต่ก็แซ่บเสียว เปรี้ยวอย่างแอมแปร์จะเหมาะกับสวรรค์บนเตียงแนวโมเดิร์นมากกว่าหรือเปล่านะ หรือจะสวรรค์แนวโรแมนติก แบบมุ้งมิ้งนี่ตามใจชอบ มุ้งมิ้งเข้าไปอีก มุ้งมิ้งอีก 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 ก็บอกแล้วว่าแอมแปร์ออกแบบสวรรค์ได้เอง สวรรค์แห่งการนอนถึงจะเป็นการนอนบนโซฟา ที่แสนจะอบอุ่นอ่อนโยน นุ่มนวลฟินเวอร์ สวรรค์ที่ขยายพื้นที่ความสุขได้มากขึ้น สวรรค์ที่ครบครันทุกฟังก์ชัน ตอบโจทย์ทุก Lifestyle แน่นอนละค่ะ ถึงจะเป็นคนที่ชอบนอนสุดๆ อย่างแอมแปร์เนี่ยนะคะ
คุณแอมแปร์คะ ใน Index Bedroom Inspire and Sofa Sale ยังมีอะไรให้เลือกดูอีกเพียบเลยนะคะ
เลิศค่ะ สวรรค์ on sale ชัดๆ แล้วนอกจาก bedroom แล้วยังมีพวกโซฟาที่แบบนอนราบแล้วก็ฟินๆ ด้วยไหมคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
มากเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ โพสค่ะ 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 อือหืออ่ะอ่ะอย่าลืมนะคะช็อปเสร็จแล้วก็โพสต์รอได้เลยค่ะ งานนี้นะคะอาจจะมีลุ้นได้ไปถ่ายรูปสวยๆบนเรือยอชต์หรูๆกับแก๊งเพื่อนนะคะ ไปค่ะ โพสค่ะ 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 Index Bedroom Inspire and Sofa Sale ที่ Index Living Mall ทุกสาขาทั่วประเทศไทย มาที่เดียว ครบ จบ คุ้ม